ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของ PjMok Channel นะฮะวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของความรักกันต่อนะฮะแต่ว่าใน part ที่แล้วแล้วก็ part นู่นนะฮะเราก็ได้พูดถึงเรื่องราวของคนที่แอบชอบและคนที่กำลังอยากจะบอกรักนะฮะแต่มาในคลิปนี้นะฮะเราจะเข้าสู่ในยุคความรักของแฟนกันบ้างนะฮะทำอย่างไรแฟนและเราเนี่ยถึงจะอยู่ด้วยกันได้ยาวนานและไม่มีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน ตอนจีบกันนะฮะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากแล้วนะฮะและการประคับประคองให้มันอยู่เนิ่นนานเนี่ยก็เป็นอะไรที่มันยากกว่านะฮะถ้าอยากคบใครสักคนหนึ่งและอยู่ด้วยกันตลอดไปเนี่ยก็คงจะต้องดูคลิปนี้แล้วแหละครับสิบสิ่งที่ควรจะทำหลังจากการคบและเป็นแฟนกันแล้วเรื่องที่สิบนะฮะเรื่องคำสัญญาอย่าสัญญาในสิ่งที่ทำไม่ได้นะฮะเพราะถ้าหากยังไม่แน่ใจเนี่ยเราไปสัญญาอาจจะเกิดปัญหาในอนาคตตามมาก็เป็นได้นะฮะเพราะคำสัญญาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความหมายต่ออีกฝ่ายหนึ่งเป็นอย่างมากนะฮะเอาเป็นว่าก่อนจะคิดอะไรก็แล้วแต่ก่อนจะสัญญาอะไรก็แล้วแต่นะฮะควรจะไตร่ตรองให้ดีก่อนนะครับว่าคุณเองทำได้หรือไม่ได้นะฮะเรื่องที่เก้านะฮะอย่างอนจนมากจนเกินไปมีหลายคนนะครับที่หลังจากเป็นแฟนแล้วชอบงองแงงงองแงงนะฮะชอบร้องไห้หรือว่าชอบอ่างอนอะไรแบบนี้นะฮะโบราณว่ากันว่างอนน้อยน่ารักงอนมากน่าถีบนะฮะอย่างอนในเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องนะฮะหรือว่างอนจนนานจนเกินไปนะฮะเพราะบางทีการงอนมากๆเนี่ยก็ทำให้อีกฝ่ายนั้นสามารถรำคาญได้และไม่ง้อคุณอีกเลยเผลอๆนะฮะเขาอาจจะทำการเลิกกับคุณแล้วก็มีคนอื่นก็ได้นะฮะและพอเขาจากไปส่วนใหญ่ก็จะโทษเขาว่าเขาเป็นคนที่ไม่ดีนะฮะแต่ว่าคนพวกเนี้ยจะไม่ค่อยมองตัวเองเลยว่าที่เขาไปนั้นเพราะอะไรเพราะเรางี่เง่าเองหรือเปล่านะฮะเรื่องที่แปดนะฮะไม่มองอีกฝ่ายว่าเป็นของตายมีหลายคู่เลยนะครับที่หลังจากเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยชอบคิดมโนว่าเขาอ่ะคงอยู่กับเราได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวเขาก็ต้องไปแน่ๆเลยอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งไอ้ความคิดแบบนี้นะจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งว่าแฟนของเราเนี่ยรู้สึกอึดอัดก็เป็นได้นะฮะและตัวเราเองก็จะเป็นการปิดกั้นด้วยนะครับหลังจากที่เราปิดกั้นตัวเองแล้วเราก็จะไม่ได้พิสูจน์ความจริงหรือว่าสิ่งที่เราอยากจะทำออกไปให้เขาเห็นนะฮะเพราะเราหมดแต่คิดว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องไปจากเราแน่ๆเลยเพราะเขาไม่อยากจะเสียเวลาอะไรกับเราแน่ๆเลย เอาเป็นว่าความคิดแบบนี้นั้นลบไปก่อนนะครับแล้วลองให้เวลากับตัวเองคิดวิเคราะห์ก่อนว่าเราดีอะไรบ้างและเราไม่ดีเรื่องอะไรบ้างจากนั้นก็ทำการปรับปรุงตัวเองและแก้ไขพฤติกรรมนั่นเองนะฮะเรื่องที่เจ็ดนะฮะใจลงสักฝ่ายหนึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องการเป็นแฟนนั้นบางทีก็มีเรื่องของการทะเลาะวิวาทนะฮะการผิดใจกันเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของการทะเลาะนะฮะและแน่นอนครับว่าถ้าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเย็นลงทุกอย่างมันก็จะโอเคและดีขึ้นนะฮะแต่ถ้าใจร้อนทั้งสองฝ่ายนะฮะรับรองว่าชิบหายบรรลัยการแน่ๆครับและบางครั้งนะฮะการทะเลาะกันเนี่ยจะทำให้เกิดอาการฝังใจซึ่งกันและกันได้และตามมาซึ่งปัญหาการไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันนั่นเองนะฮะเรื่องที่หกนะฮะเป็นตัวของตัวเอง คุณนะฮะควรจะเป็นตัวของตัวเองให้ได้มากที่สุดนะฮะและอย่าพยายามเป็นแบบใครหรือตามใครเพราะคุณอาจจะทนได้ไม่นานนะฮะและเชื่อว่าหลายคนนะฮะก่อนที่จะเป็นแฟนกันก็ควรจะได้สืบประวัติของซึ่งกันและกันมาก่อนนะครับว่าก่อนที่เขาจะมาชอบเราเนี่ยเขาชอบใครมาก่อนและคนที่เขาแอบชอบนั้นมีนิสัยอย่างไรและคุณเนี่ยก็มักจะทำตามคนคนนั้นโดยคิดว่าทำแบบนั้นแล้วเขาอยู่กับคุณได้นานขึ้นเพราะเขาชอบแบบนั้นนั่นเองแต่ความเป็นจริงแล้วเขานั่นแหละชอบในสิ่งที่คุณเป็นมากกว่านะฮะ เรื่องที่ห้านะฮะไม่มากและไม่น้อยจนเกินไปเวลาทำอะไรก็แล้วแต่นะฮะควรจะทำให้มันพอดีนะฮะไม่มากเกินไปหรือน้อยเกินไปนะฮะเพราะถ้าหากมันเกินทั้งสองอย่างจะทำให้คู่รักของเรานั้นเบื่อหน่ายได้นั่นเองนะฮะอย่างเช่นการงอนนะฮะงอนน้อยๆก็เพียงพอนะฮะไม่ต้องงอนมากบางทีมันก็น่าเบื่อนะฮะเรื่องที่สี่นะฮะเสมอต้นเสมอปลายเชื่อว่าปัญหาพวกเนี้ยมีกันเกือบทุกคู่รักเลยก็ว่าได้นะฮะหลังจากที่เป็นแฟนกันมาแล้วเนี่ยแต่ละคู่ก็จะมีอาการที่เหินห่างกันออกไปนะฮะบางคู่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมรู้สึกมันรักน้อยลงหรือเปล่าวะทำไมมันเหมือนไม่ใกล้ชิดเหมือนเมื่อก่อนนะฮะเป็นเพราะว่าหลังจากที่เราเป็นแฟนกันแล้วนะฮะหมายความว่าคุณได้ผ่านจุดๆหนึ่งมาแล้วซึ่งเป็นการที่เรียกว่าชัยชนะอย่างหนึ่งนะฮะหลังจากที่คุณเป็นแฟนกันแล้วหรือบางคนเนี่ยมีอะไรกันแล้วนะฮะจะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกเบื่อได้นะฮะโดยเฉพาะเพศชายหรือไม่ก็เพศหญิงนะฮะแล้วแต่คนคนๆไปนะฮะซึ่งไอ้แบบนี้นะฮะวิธีการก็คือเราจะต้องกลับไปนึกถึงวันวันยังหวานอยู่นั่นก็คือวันแรกที่เราคบกันนะฮะว่าวันนั้นเราเป็นอย่างไรและเราเนี่ยสามารถกลับไปในรูปแบบนั้นได้อีกหรือไม่ถ้ากลับไปได้เราจะเดินกลับไปในช่องทางแบบไหนล่ะที่ให้มันดูดีและไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนั่นเองนะฮะเรื่องที่สามนะฮะเราจะต้องไม่โกหกซึ่งกันและกันนะครับแน่นอนครับว่าการเป็นแฟนกันนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องทำมากที่สุดก็คือการที่จะไม่โกหกซึ่งกันและกันนะฮะไว้ใจและเราเนี่ยจะต้องพูดแต่ความจริงเท่านั้นเราต้องมีความซื่อสัตย์นะฮะ ทำอะไรก็แล้วแต่ให้นึกถึงเขาและเชื่อเขาว่าเขาไม่ได้โกหกเราเสมอนะฮะและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการปฏิบัติพฤติกรรมนะฮะให้เขาเห็นว่าเราไม่ได้โกหกจริงๆและทุกครั้งก็ควรจะมีหลักฐานประกอบด้วยนะครับว่าไอ้ที่เราไม่โกหกนั้นมันเป็นเรื่องจริงๆนะเรื่องที่สองนะฮะเราไม่ควรจับผิดซึ่งกันและกันนะฮะเชื่อว่าคู่รักหลายคนนะฮะหลังจากที่เป็นแฟนกันแล้วเริ่มมีความสั่นเครือในใจนะฮะเพราะกลัวอีกฝ่ายนอกใจเพราะกลัวอีกฝ่ายโกหกหรือเกิดจากความไม่เชื่อใจซึ่งกันและกันนะฮะไอ้ปัญหาตรงนี้นะฮะเราแก้ไขปัญหาได้โดยหาคำตอบด้วยตัวเราเองนี่แหละฮะอย่างเช่นถ้าวันหนึ่งเรารู้สึกว่าแฟนของเราเนี่ยนอกใจหรือเปล่าหรือว่ามีใครหรือเปล่าเนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องทำก็คือการสืบนะครับถามว่าสืบจากที่ไหนก็คือการสืบจากโทรศัพท์มือถือแอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook Instagram อะไรก็แล้วแต่นะฮะรวมไปถึงนะฮะการเช็คประวัติการโทรศัพท์การโทรเข้าโทรออกนะฮะการสอบถามจากเพื่อนๆของเขานะฮะว่าเขาเนี่ยเวลาอยู่ที่ทำงานเนี่ยหรือว่าอยู่ที่โรงเรียนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาเคยมีการคุยกับคนอื่นหรือไม่ ถ้าหากคุยคุยแนวไหนล่ะ อะไรประมาณนี้นะฮะ ซึ่งบางครั้งนะฮะการสืบเองก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะฮะ ดังนั้นแล้วนะฮะถ้าใครที่คิดจะสืบนั้นต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะอย่าใจร้อน เรื่องที่หนึ่งนะฮะการคบกันจะต้องไว้ใจซึ่งกันและกันนะฮะ เพราะการเชื่อใจเนี่ยจัดว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการคบหากัน ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่เกิดการไว้ใจกันนะฮะ ก็จะเป็นบ่อเกิดของการแตกแยกเลยก็ว่าได้นะฮะ โดยมีหลายคู่รักนะฮะที่หลังจากเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยไม่ค่อยเชื่อใจซึ่งกันและกันนะฮะ ตามมาด้วยการจับผิด การไม่ค่อยเชื่อใจกัน และการเลิกราในที่สุดนั่นเองนะฮะ ถ้าคุณไม่อยากเป็นแบบนี้ คุณจะต้องเชื่อใจซึ่งกันและกัน มีอะไรนั่งคุยกัน มีอะไรหาหลักฐานมายืนยันซึ่งกันและกันนะฮะ จะได้เคลียร์ปัญหาและจบปัญหามันไปในที่สุดนั่นเอง และนี่นะฮะก็คือ สิบ สิ่งที่คุณจะต้องทำหลังจากที่คุณนั้นเป็นแฟนกันแล้ว เอาเป็นว่าถ้าคุณชอบคลิปนี้นะฮะ ฝากกดไลค์ด้วย ถ้าชอบมากๆฝากกด Subscribe ถ้าคุณอยากดูคลิปจัดอันดับอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปผมด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้นะฮะผม PjMok Channel ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า